สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์กิ่ง isuzu นวนครค่ะวันนี้นะคะกิ่งอยู่กับ 2 คันนี้เลยค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นกับตัวรองของเรานะคะ Active นะคะ ราคารถเริ่มต้นอยู่ที่ 1,194,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นสีขาวมุกบวกเพิ่ม 12,000นะคะ ส่วนคันนี้ของเราเป็นตัว Elegant ค่ะ ราคารถของน้องนะคะ จะอยู่ที่ 1,429,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบทั้งสองตัวกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Bright LED Projector สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ในรุ่นของตัว Elegant จะสามารถปรับระดับแบบอัตโนมัติค่ะ Active ยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกกับเซ็นเซอร์มาให้ Elegant มีมาให้แล้วค่ะ กระจังหน้าในรุ่นของ Active จะเป็นสีดำ กันชนจะเป็นสีดำด้าน ส่วน Elegant จะเป็นสีเงินนะคะ กันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะเป็นสีดำเงาด้วยค่ะ Active ตัวเริ่มต้นล้อแม็กจะขนาด 17 ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงข้างแก้มนะคะ กระจกยังไม่ได้พับไฟฟ้า เบ้ามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีบันไดข้างมาให้ในทุกรุ่น ส่วนขนาดความกว้างความยาวของตัวรถเท่ากันค่ะ ในรุ่นของ Elegant ล้อแม็กจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว 265/60 R18 ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีปุ่ม keyless สามารถกดปุ่มนี้ แล้วก็เข้ารถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเปิดค่ะสำหรับรุ่น Elegant ขึ้นไปจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 6 สีนะคะ ส่วน Active จะมีแค่ 2 สี สีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงินค่ะ ไปต่อกันที่ด้านหลังค่ะ เสาอากาศตัว Active จะเป็นแบบมาตรฐาน Elegant จะเป็นแบบครีบฉลามค่ะ มีราวหลังคาติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ฝาท้ายในรุ่นของตัว Active จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ส่วน Elegant จะเป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับ Step Sensor ที่ทำจังหวะเดินเข้าแล้วก็เดินออกฝาท้ายก็จะเปิดให้ค่ะ Elegant จะมีเซ็นเซอร์ 8 จุด หน้า 4 หลัง 4 และอีก 2 จุดที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น Step Sensor กันชนท้ายเป็นสีดำเงาเหมือนด้านหน้า ในรุ่นเริ่มต้นยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้ กันชนท้ายจะเป็นสีดำด้านเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ Active จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ จอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายเป็นอัตโนมือสามารถหมุนปรับได้เลยนะจ๊ะ
แอร์
เกียร์ออโต้ 8 สปีด เครื่องยนต์ 2.2 ตัวใหม่ค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับออโต้เบรกโฮพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์ได้เลยแอร์ตอน
มีช่องเปิด
2 แล้วก็ตอน 3 ปุ่ม regen มีช่องเก็บที่วางแก้วน้ำอีกทุกรุ่นของตัว
และเหรียญ เพียบ
Mu-X ไม่ต้องหาฝาถังนะ แค่ปลดล็อกรถอย่างเดียวค่ะกระจกปรับเลื่อนลงอัตโนมัติเฉพาะด้านผู้ขับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเบาะยังคงเป็นเบาะผ้าสีดำอยู่นะคะ
ค่ะ ขี่
แต่ขนาดเท่ากันรับโอบสรีระนั่งสบายเหมือนกันเลยค่ะเบาะก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
การปรับ
ปรับระดับสูงต่ำได้เฉพาะผู้ขับขี่ ตอน 2 และตอน 3 สามารถปรับเบาะเป็นแนวราบแบบนี้เลยค่ะ ข้างหลังก็นั่งได้สบายๆเลย แล้วก็เอนได้แบบ 90 องศา ช่องว่างเผื่อชาร์จโทรศัพท์ ช่องใส่แว่นตา ไฟส่องสว่างมีให้ทั้งตอน 1 ตอน 2 แล้วก็ด้านหลัง แอร์ก็เช่นกันค่ะ ต่อภายในอีกรุ่นของตัว Elegant กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทที่มาพร้อมกับปุ่ม Push Start หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับระบบ Android Auto และก็ Apple CarPlay แบบไร้สายปรับแอร์จะเป็นแบบเปียโน
แผงกั้น
อุณหภูมิสามารถแยกอิสระซ้ายขวาเพิ่มปุ่มชาร์จแบบ
ได้
Type C ด้านหน้าคอนโซลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
พวง
สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวควบคุมความเร็ว ม่านวัดหน้าจอ MID พร้อมแสดงข้อมูลการขับพวงมาลัยหรือคอนโซลจะมีการหุ้มหนังทั้งหมดแล้วนะคะพวงมาลัยหรือคอนโซลจะมีการหุ้มหนังทั้งหมดแล้วนะคะ
ขี่
เพิ่มปุ่มกดฝาท้ายในรถ แล้วก็ตัวปิดเซ็นเซอร์ ในรุ่นของ Elegant จะเป็นเบาะหนัง Coolmax สีน้ำตาลอ่อนที่เดินด้ายครีม ปรับเบาะไฟฟ้าเฉพาะผู้ขับขี่ได้ถึง 8 ทิศทางประตูอัปเกรด
แผง
ปรับไฟฟ้า พับกระจกไฟฟ้าได้เบ้ามือจับด้านในจะเป็นโครเมียม
ค่ะ ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น
ตอน 2 และตอน 3 สามารถพับเบาะเป็นแนวราบเหมือนกันเลยนะคะ เพิ่มช่องชาร์จก็คือจะเป็น Type C 2 จุดนั่นเองก็จะเป็นจุดหลักๆ
นี่
ระหว่างตัว Active กับตัว Elegant ที่มีความแตกต่างกันพอสมควรสำหรับลูกค้าที่เน้นดาวน์น้อยผ่อนสบายกิ่งแนะนำเป็นรุ่น
ค่ะ
Active เลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะนิยมเอามาแต่งนะคะ
เลย
สามารถปรึกษาเซลล์ได้เลยขึ้นมานิดนึงก็แนะนำเป็นตัว
ถ้ามีงบค่ะ
Elegant นะคะ เพราะว่าเพิ่มความหรูหราให้กับออปชันมากขึ้น ลูกค้าแทบไม่ต้องแต่งอะไรเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆ หลายๆ คนนะคะสำหรับ 2 รุ่น 2 สไตล์ 2 แบบ 2 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งก่อนได้เลยค่ะ 085-939-3746 นะคะ อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย